มาดูหุ้นวันปิดตลาดประจำสัปดาห์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงโหช่วงนี้หุ้นไหลเป็นเป็นน้ำตกเลย
<laughs>
<laughs>
ก็ดูหลายคนบอกว่ามีอนาคตเหลือบ้างไหมเนี่ย
โอ
เซ็ตบ้าน้เราตอนนี้
โอ้โห โดนต่างชาติเทขายทั้งเดือนนะนี่ วันนี้ไม่รู้เท่าไหร่
เออ
แต่เมื่อวานนี่แผ่วไปนะครับ
ก็เมื่อวานก็ยังขายสุทธินะต่างชาติยังขายสุทธิอยู่
ขายกันแต่ว่าตัวเลขมันเหลือแค่ประมาณสามร้อยกว่าล้าน
เออก็ยังขายอยู่แต่ว่า
จากวันละพันสองพันล้านอ่ะ
เออก็อาจจะไม่เหลือให้ขายแล้วไงจะหมดอยู่แล้ว
<laughs> เออ รอเขาเขารอเข้ามาเก็บใหม่อีกรอบแล้วครับ
ครับ อืมครับอ่ะมาดูบ้านเราวันนี้เป็นไงครับพี่นิกวันนี้วันศุกร์ปิดสัปดาห์แรกของเดือนนี้นะ
อ่ะ อ่ะ
นะครับ
ครับ วันศุกร์สีแดงครับวันนี้
อ่ะ เออมาดูนะครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่ะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ใครอยากให้เราช่วยดูหุ้นตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ
อืมครับอ่ะอ่ะมาดูกันเลยอัปเดตกันก่อนนะครับวันนี้เซ็ตมาต้องบอกว่าทรงกราฟเนี่ยมันทรงอย่างแบดจริงๆ
<laughs> ดูไม่จืดเลย
<laughs> แล้วดู volume เทขายพี่นี้
เออ ดีดีดี
volume สูง
ดี
เออ volume เทขายก็สูงขึ้นเรื่อยๆด้วยเห็นไหมแล้วก็
ดี
สัญญาณไม่มีไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายปลายทางว่าจะกลับมาเลยตอนนี้ยังเลยนะครับเซ็ตนะ
ครับ อ่า ดีแล้วอาจารย์
ไม่มี หลังจากหลุดอี
ดีแล้วตอนนี้
เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ สองร้อยไปแล้วพี่นิกเขาเขาหลุดแล้วหลุดเลยอ่ะ
ครับ เออ
หลุดมาแล้วกี่วันเนี่ยห้าวันเต็มเต็มไม่กลับเลยเลย
เออ <laughs> ดีแล้วครับ วันนี้ผม
แนวรับถัดไปพี่นิกสถานีต่อไป
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดครับ หนึ่งพันหกร้อยนี่จะเอาไม่อยู่แล้วล่ะนะ
โอ้ยถึงอยู่แล้ว ถึงอยู่แล้ว
หนึ่ง
เชียร์ให้ลงอยู่ช่วงนี้
พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดลงต่อก็นะ
อือ
คราวนี้ถ้าลงทีก็ต้องบอกว่าลึกไม่รู้จะปีนขึ้นไงเนี่ย
อ๋อ ลงต่อผมก็ได้ไงอาจารย์ เข้าขาพุทธอยู่
อ๋อ
<laughs>
เออดีนะเพื่อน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 ของเครื่องมีคนแช่ง
ผมในกองแช่งอยู่ตอนนี้
เอาผมมาดูกันในฝั่งของหุ้นบ้างนะครับ
ครับ
นะครับของหุ้นนะครับมีหุ้นไหนน่าสนน่าอะไรบ้างครับโอเค
มา โอ้โห เอา เอาพี่ใหญ่หรือตัวน่าสนใจก่อนอาจารย์
มาพี่ใหญ่มาก่อนนะพี่ใหญ่เออมาพี่ใหญ่ดิ
อ่า พี่ใหญ่ตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวครับ เดลต้า
เจ้าเดลต้านะครับตัวที่จะถ้าจะพยุงก็เขาถ้าจะถ้าจะลากให้ลงก็เขาแหละนะฮะ
อ่า เมื่อวานนี่ขึ้นทะลุพันแล้วอ่ะ
วันนี้พี่ใหญ่เป็นไง เออแต่วันนี้เรียบร้อยครับมีแท่งแดงพักนะครับมีพัก
<laughs>
ขึ้นแล้วก็พักหน่อย
ครับ
คือสัญญาณจริงๆในในโซนช่วงนี้เป็นการพักที่ก็ไม่ถึงกับน่ากลัวนะก็พักมาเนี่ยสะดุ้งตรงแหย่ขามาสะดุ้ง
อืม
อี เอ็ม เอ สิบ แล้วก็
กลับไป
ดีดกลับไปนิดหนึ่งเออดีดกลับไปนิดหนึ่งก็ได้คือเขา break high เป็นการ break all time high อ่ะเมื่อวานเนี้ย
อือฮึ
พอเบรกเสร็จก็พักลงมาพัก อี เอ็ม เอ สิบ แล้วสะดุ้งในระยะสั้นแบบนี้ก็ต้องบอกว่ายังเป็นสัญญาณชีพที่ใช้ได้ดีอยู่นะใช้ได้ใช้ได้อยู่เออแต่เนื่องจากวันนี้พี่ใหญ่เราลบพอเราลบเสร็จก็แปลว่าเขาก็จะลากตลาดด้วยตลาดวันนี้ปิดลบอยู่
อือฮึ อือฮึ
ห้าจุดเจ็ดหก จุดนะครับก็ลบไม่มากลบไม่มากทีนี้
อืม
ไม่ได้ลบเลยมากมาย
ไอ้มี
แต่ว่าเออ
มีอีกตัวหนึ่งช่วยลาก
ยังพอได้ยังพอได้ครับ
<chuckles>
<laughs> นี่เดลต้างั้นเดลต้าสถานการณ์ตอนนี้ stop loss เดลต้านะครับยังคงอยู่ตรงนี้พี่นิกอยู่ที่โซนนี้ครับประมาณแต่แล้วสักเท่าไหร่อ่ะเก้าร้อยห้านะครับเก้าร้อยห้าส่วน
ครับ เก้าร้อย
high เขาคือ หนึ่งพันสิบหก บาท
อือฮึ
ที่เตรียมไป test ใหม่อีกรอบมันก็คือเป็น high เดิมเมื่อวานเนี่ยครับ
ครับ
กับเดลต้าครับก็จังหวะนี้ย่อลงมาพอรับไหวไหมก็รับได้ถ้าหลุด อี เอ็ม เอ สิบก็รีบพิจารณานะ
อืม
เดี๋ยว stop loss ถ้าหลุดก็หลุดก็เก้าเมื่อกี้ stop loss เข้าตรงนั้นแหละครับไปตรงนั้นก่อนนะเพราะว่าสัญญาณเขาเนี่ยในในฝั่งของ Divergence เนี่ยมันส่งออกว่าจะพักอยู่เหมือนกันนะกับเดลต้าครับ
อ่ะ อยู่ที่เมื่อไหร่แค่นี้
เออนะครับอ้าว
อ่ะ
ตัวต่อมาครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาอีกตัวกันช่วยที่ช่วยเดลต้าลากเซตลงวันนี้ฮานะครับ
ครับงานนะนะครับฮานะนี่ก็เช้ามานี่ลงไป ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่า
มาดูปิดตลาดขอดูนี่ลบเท่าไหร่เนี่ยลบ
โอ้โห
สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮานะ volume peak ด้วยนะวันนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ volume ดู volume เทขายพี่ดิ peak มาก volume แบบนี้คือแม้ว่าจะมาสะดุ้งตรงแปดเก้านะแต่ก็ต้องบอกไม่ปลอดภัยนะ
อืม
สะดุ้งแบบนี้เพราะ volume เทขายหนักเหลือเกินนะจากฮานะงั้นฮานะถ้าเป็นแบบนี้ครับถ้าเข้า stop loss อยู่ไหนครับ stop loss ก็อยู่ตรงใกล้ๆนะไม่ลึกอยู่ประมาณแถวห้าสิบบาท stop loss นะ
ครับ
สัก แปดเปอร์เซ็นต์ บวกกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นครับส่วนแนวต้านนะแนวต้านก็นี่แหละที่ที่เขาทิ้งไส้เป็น tweezer top นะครับอยู่หกสิบเอ็ดบาทโซนนั้นเป็นแนวต้านใหญ่อยู่นะก็ปะทะไว้หลายรอบไม่ผ่านแล้วก็โซนช่วงนี้หลังจากผ่านโซนนี้ไปแล้วเนี่ยชุดนี้เขาเริ่มมีลูกก่อการพักตัวอยู่แล้วแล้วก็
อืม
volume peak ขึ้นมามากคือข่าวของฮานะก็คือข่าวว่าอะไรนะพี่นิกเทสลาใช่ไหมเออจะจะลดการใช้ชิปลง
เทสลา อืม
เอส ไอ ซี ตรงนี้ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆพอไปเจาะเจาะพื้นฐานในฮานะเขามีส่วนรายได้มาสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้นะ
เออ
ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าก็ข่าวข่าวเหมือนจะตั้งโรงงานในต่างประเทศที่ไหนสักที่เพื่อรองรับตรงนี้อยู่พอดี
อ่า โรงงานใหม่เทสลาใช่ไหมครับ ตั้งที่เม็กซิโกครับ
ไม่ เอ่อไม่ของฮานะเองที่ผลิตชิปตัวเนี้ย
อ๋อของ อ๋อของฮานะเองไม่ไม่แน่ใจฮะอันนี้
ใช่ใช่ที่จะตั้งตรงไหนรู้ ก็ ก็จะมีผลกระทบตรงนั้นอยู่นิดหน่อยแต่ว่าถามว่าสัดส่วนโครงสร้างไม่ได้ไม่ได้มากมายฮานะเองในปีที่ผ่านมาต้องถือว่ากำไรโตดีนะ
ครับ
กำไรโตดีเลยคือตอนแรกนี่พี่ เค ซี เขานำลงกันก่อนเพราะว่าประกาศผลมาปั๊บเปรี้ยง
โอ้โห
เขาส่งอย่างแบดมาเลยเป็นผลประกอบการ
ผิดหวังอ่ะ
แต่พอประกาศของฮานะเดลต้าเขาดีกันหมดไง
อ่า
เออนะฮานะก็มาโดนข่าวตัวนี้พอดีมัน ฮานะในช่วงนี้ก็ยังอยู่อาจจะเป็นช่วงช่วงโซนพักตัวเขาแต่เป็นการพักที่น่ากลัว volume peak ขึ้นเรื่อยๆในการเทขายนะครับเพราะฉะนั้นก็ การเทรดช่วงนี้ก็ ใครที่จะเข้ารับก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่าส่งเขาเตรียมพักตัวอาจจะพักไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
แล้วถ้าหลุด อี เอ็ม เอ แปดเก้าลงมาก็
ตัวใครตัวมันแล้วอ่ะ
เคลียร์ก่อนนะพี่เออเคลียร์ของก่อนนะนี่เขาแย่หลุดแล้วเด้งกลับนะวันนี้ดูอีกทีวันจันทร์จะเอาไงนะครับ
คือไม่ต้องร้อยถึงเส้นสองร้อยแล้วอ่ะ
สองสองร้อยลึกไปลึกครับพี่
<laughs>
สองร้อยนี่ เออหนักนะหนักนะเลือดไหลเลยแหละนะ
อือหือ
อ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับเอานิรการจาน คิวคอน
ครับ คิวคอนนะครับคิวคอนนะครับอ่าคิวคอน ไม่ค่อยได้ดูตัวนี้นะคิวคอนโอ้ทรงดีมากคิวคอน
อ่า
ขาขึ้นชัดเจนมาก
ทรงดีอ่ะ
เออ คือโซนเนี้ยมี divergence แล้วพักแล้วแล้วก็เคลียร์ divergence เรียบร้อยแล้วชุดนี้นะครับเคลียร์เสร็จเข้ามาคือลงเสร็จเนี่ย
ครับ
หลุดใต้ อี เอ็ม เอ สิบมานิดไม่กี่วันแล้วกลับไปยืนเหนือได้ด้วยนะครับหลังจากนั้นไต่
ครับ
การไต่ อี เอ็ม เอ สิบแบบนี้แล้วอยู่เหนือทุก อี เอ็ม เอ แบบนี้เป็นสัญญาณขาขึ้นชัดเจนวันนี้ปิดแบบเต็มเต็มแท่งอะพี่
อ่าฮะ
ปิดเต็มแท่งเลยวันนี้ก็ ทรงสวยนะครับทรงสวยเลยตัวนี้นะครับมาดูซิถ้าเป็นแบบนี้ stop loss เขานะครับ stop loss จริงๆเนี่ยถ้าเอา Dow Theory นะ
อือฮึ
Dow Theory อยู่ที่เดิมอะพี่ ประมาณ สิบจุดสี่ ประมาณนี้ตรงนี้ stop loss เขาถ้า Dow Theory นะแต่ว่าเขาเบรกจากตรงนี้อ่าให้ลดเรียก
ครับ
lower higher low เดี๋ยวนะ เออ higher low ยังอยู่ที่เดิม <laughs> แต่เขามาจ่อต้านแบบนี้จ่อต้านเต็มเต็มแท่งแบบนี้นะก็ต้องบอกว่า มีความเป็นไปได้สูงนะที่ คือวันจันทร์เปิดมามีสิทธิ์เปิดกระโดดเราได้ด้วยนะ จ่อกันแบบนี้นะครับแต่ถ้าเขาย่อลงมาแล้วไม่หลุด
อืม
ไม่หลุดโซนโซนเป็นตัวเนี้ยแต่ถ้า สิบเอ็ดจุดแปด หรือ สิบสอง บาทไม่ไม่หลุดแล้วเริ่มมีสัญญาณเด้งกลับจังหวะนั้นเป็นจังหวะ buy on dip ที่น่าวางแผนเทรดสำหรับคิวคอนครับ
ครับ
แล้วแนวต้านนะเออแนวต้านแนวต้านเนี่ยแนวต้านแรกก่อน สิบสามจุดเก้า ตรงนี้นี่นี่ไส้ที่ทิ้งไว้ครับทีนี้ จะไปปะทะตรงนั้นดูว่าจะผ่านไหมซึ่งพอใกล้ๆตรงนั้นเพื่อนๆดู
ครับ
bid offer ประกอบนะครับว่า จะทะลุได้ไหม
อือฮึ
อยากรู้ว่าดูยังไงคลิปเก่าๆ bid offer มีอยู่นะครับไปดูได้เลยครับ
เพิ่งมีคนมาคอมเมนต์เรื่องคลิป Bid Offer เองจาน
อ๋อนะนะ
ใช่อ่าบอกเข้าใจง่ายครับโอ้โหคลิปแบบคลิปเก่าแล้วยังตามกันไปดู
โอ้ขอบคุณมากนะครับไปย้อนดูก็ก็อาจจะได้เห็นว่า bid offer ดูกันยังไงนะครับก็ครับผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรพอดีมันหน้าจอผมไม่ขึ้นชื่อนะ
สะสิ เออครับ
ครับ
อ่านยากมาก โอเค
อ่ะครับตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ เอาอาม่าแล้วกันจารย์
อาม่านะครับสายเรือสายเรืออาม่าสายเรือนะครับสายเรือนะครับ
ครับ
อาม่านี่ต้องบอกว่าทรงเนี่ยทรงแบบนี้คือทรง buy on dip ครับถ้าใครอยากรู้เป็นยังไงก็อยากไม่ไม่แน่ใจว่าทำคลิปไปไหมแต่ว่าอยู่ในคอร์สเรียนนะ buy on dip ที่เคยสอนออนไลน์ทิ้งเอาไว้นะครับ
เออ ครับ
เออทรงนี้ย่อลงมาไม่หลุด low นะครับย่อมีหลุด low นิดนิดนึงแต่จังหวะหลุด low ของเขาเนี่ยจังหวะเนี้ยเทน่าตกใจนะโอ้ลุงโทเทสพีกันมา
เหวอเลยอ่ะ
ใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> แต่ลงมาเจอแปดเก้า อี เอ็ม เอ แปดเก้า แล้วก็เด้งกลับตัวเรียบร้อยจังหวะนี้คือสำหรับขา
อืม
buy on dip ก็คือซื้อจังหวะย่อแล้วเริ่มเด้งนี่คือ buy on dip ซื้อได้จังหวะนี้ครับวางแผนเทรดได้จังหวะแบบนี้
อืม
แล้วถ้าซื้อ stop loss ควรเป็นที่ไหนครับจริงถ้าเอา Dow Theory ของเขาเนี่ยเนื่องจากเขาหลุดตรงนี้เนี่ย stop loss ถ้ามาใช้ Dow Theory ก็ลงมา low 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 เก่าเดิมประมาณ ห้าจุดสี่ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเข้าจังหวะนี้หลุดประมาณ ห้าจุดห้าห้า ตรงนี้นะครับหลุดไปตรงตรงโซนหัวเราะเลยเนี่ยเพนเนอร์พี่
อืม
ไม่สวยละเออเพราะมันทำ low ใหม่ไม่สวยละงั้นถ้าเข้า ห้าจุดห้าห้า เป็น stop loss ดีกว่านะครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านที่ยืนแข็งแรงก็ประมาณโซนเนี้ยที่เป็น triple หรือเป็น tweezer top นะครับอยู่ที่ หกจุดสามห้า ตรงนี้ครับ
ครับ
แนวต้านแข็งแรงเลยตรงนั้นครับซึ่งแน่นอนต้านแรกที่เจอก่อนเลยก็แข็งไม่น้อย หกจุดสอง มันอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าทรงเวลามาแบบนี้นะครับ หกจุดสอง น่าจะมีโอกาสผ่านได้ก่อนจะไปเจอต้านนี้แหละต้องไปพิจารณาตรงนั้นครับครับอาม่าครับ
อืม
ครับตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ พี อาร์ เอ็ม ครับ
พี อาร์ เอ็ม นะครับ พี อาร์ เอ็ม ครับอ่า พี อาร์ เอ็ม ขึ้นมานานแล้วก็นะครับเริ่มเริ่มส่งสัญญาณ Divergence ชัดเจนนะ พี อาร์ เอ็ม แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มทำท่าไม่ผ่านแล้วราคาก็เริ่มสไลด์ย่อลงมาแล้วจะเห็นว่า High เริ่มต่ำลง Low ก็เริ่มต่ำลงเรื่อยๆแบบนี้ Divergence เริ่มทำงานครับพี่เพราะฉะนั้นใครจะเข้าจังหวะนี้ก็อย่าพึ่งนะ
ตัวใครตัวมัน
โซนนี้ไม่ใช่โซนห้าเออตอนนี้มา test แปดเก้าอยู่ด้วยและเป็นการ test แบบมี Divergence ด้วยงั้นต้องรอมี Divergence ใหม่รอมีสัญญาณกลับตัวกันใหม่ก่อนนะสำหรับ พี อาร์ เอ็ม ตอนนี้สำหรับไม่ได้กลัวตกรถเอาไงพี่นิกถ้ากลัวตกรถเข้าตอนนี้เหรอเข้าตอนนี้เนี่ย
ครับตอนนี้
stop loss เขาอยู่นี่ขึ้นตาม Dow Theory ประมาณสักเจ็ดบาทนะ
อืม
ลึกไหมไม่ถึงลึกอ่ะพอได้แล้วนะเออแต่ว่า
ก็ไม่ถึงกับลึกแต่
เออแต่แต่ต้องบอกว่าเนื่องจากมันไม่มีไม่มี
เป๊ะ
divergence ฝั่งที่จะเป็น bullish divergence มีแต่ bearish divergence ไม่เห็นแบบนี้โอกาสที่จะได้โดน
อ๋อ
stop loss มีสูงนะ
คือไปหาตัวอื่นเล่นเถอะ <chuckles>
เออส่วนแนวต้านเนี่ยแนวต้านก็ต้องไป lower high ก่อนเมื่อเมื่อไม่มี divergence แล้วกำลังลงแบบนี้ lower high ก็คือแถว เจ็ดจุดเจ็ด ก่อนนะครับ
ครับ
ที่จะเป็นแนวต้านซึ่งอาจจะไปไม่ถึงก็ด้วยนะ
อืม
เพราะว่าอาจจะมี test high ใกล้ๆก่อนก็คือ เจ็ดจุดหก ก่อน ส่วนใหญ่คือขาลงมันจะ test high เดิมไม่ผ่านแล้วก็ลงอีก
อืม
อ่าแล้วจะเป็นขาลงก็คือ high ต่ำลง low ต่ำลงตาม Dow Theory ครับ
ครับ
นั้นตัว พี อาร์ เอ็ม ตอนนี้ต้องบอกว่า รอก่อนจังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะเข้าไปรับครับ
อืม ครับ
ครับตัวต่อมาครับ
อมตะครับ
อมตะนะครับ อมตะนะครับอมตะเป็นไงบ้างตอนนี้ฟื้นโอ้โหอมตะ
โอ
สวย้
สวยเลย
สวยสวยสวย ความสวยอมตะนี่นี่ดู volume ดิ
อือฮึ
volume ไล่ซื้อ แล้วก็เป็นไงครับเขาพยายามยืนเนี่ย เนี่ย ประจุ อี เอ็ม เอ มาอยู่ใกล้ๆกันหมดแล้วแล้วก็ยืนนะแม้ว่าจะย่อก็ย่อเป็น high low ขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้แล้วล่าสุดเนี่ยก็เห็นภาพชัดเจนภาพซ้ำภาพซ้ำไหม
ครับ
มี low ยกขึ้นจากนั้นย่อเป็น doji แล้วก็ยกพอ doji นี้ไม่ยอมหลุด low อีกยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ไว้อีกใช่ปะ
ครับ
เออแล้ววันนี้เปิดกระโดดด้วยปกติแล้วสายนี้เขาไม่เปิดกระโดดบ่อยนักหรอกนะเปิดกระโดดแล้วไล่เป็น
อือฮึ
big white เลยบวก volume peak ด้วยแบบนี้ ทรงมาแบบนี้สวยมากนะครับ อัน stop loss ครับดู stop loss ครับเลื่อนมาแล้วครับเหลือ สิบเก้าจุดเจ็ด stop loss นะ
ครับ
ไม่ได้ลึกมาก stop loss นะครับแนวต้านถัดไปครับก็ มองไปที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เลยนี่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ค่อนข้างแข็งนะแนวต้านตรงนั้นนะแต่ว่าเนื่องจากว่า
อือฮึ
ทรงเขาเตรียมเป็นขาขึ้น volume เก็บของรุนแรงช่วงนี้บวกกับข่าวคราวนะ การเปิดไม้เปิดเมืองของนิคมอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ย ที่อมตะเขาก็รับเต็มๆแหละเขาอยู่ใน
มาด้วย
โอ้แล้วก็เวียดนามเวียดนามเขาก็มี
ครับ
เออก็มีสิทธิ์ไปต่อได้สำหรับอมตะครับส่วน เอ่อคนที่ จะรอย่อก็ได้เพราะว่าเขาปกติแล้วหุ้นใหญ่ๆแบบนี้เวลาเขาเขาบิ๊กไว้ไปแล้วเขาจะพักก่อน ครับ
ครับ
มีโอกาสพักก่อนได้ครับอมตะครับ
อือฮึ
ตัวต่อมาครับ
ต่อมาครับ เอ เอช ครับ
เอ เอช ครับ เอ เอช อ้าวไปสายอะไรรถบ้าง เอ เอช นะ เอ เอช เนี่ยจริงๆแล้วเขา ทรงเขา พักๆอยู่โซนนี้ยังพักอยู่โซนบนเขาขึ้นมานานแล้วเนี่ยออกจากกรอบชุดนี้แล้วก็อยู่โซนบนไม่ยอมลงนะ ก็ผลประกอบการก็ออกมาดีในปีที่ผ่านมา เอ เอช นะครับ
อือฮึ
รอบนี้การพักอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นพี่นิก
อืม
แต่เป็นพักแบบเนี่ยยกโลขึ้นมาด้วยนะ พักยกโลแม้ว่า คือลักษณะการพักเป็นแท่งพักเป็นแท่งแดงนะครับ มีแนวต้านอยู่ สามสิบสองจุดห้า นะครับที่ ทำ double top ไว้แล้วก็ไม่ผ่านแต่พักเป็น high low แบบนี้น่าสนใจ นั้นแต่ถ้าจะเข้าล่ะพี่นิกเข้าก็ stop loss เขา จริงๆโซนนี้ยังไม่เบรกนะ พอไม่เบรกดัน
อือฮึ
Dow Theory ต้องลงมานี่ stop loss นะ
ครับ
ยี่สิบแปดบาทลึกไหม ก็สัก สิบเปอร์เซ็นต์นะมั้งใช่ไหม
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถามมาลึกไหมอ่ารับความเสี่ยงไหวไหมล่ะอ่าไหวก็ลุยอะพี่ ส่วนแนวต้านครับ
อ่า
แนวต้านแรกก่อนเลย สามสิบสองจุดห้า ก่อน แล้วก็แนวต้านถัดมา lower high ประมาณ สามสิบสาม บาทของ เอ เอช นะครับ
ครับ
ข่าวคราวเขาก็ดีนะ ที่ผ่านมาว่างบผลประกอบการดีมีออเดอร์คำสั่งซื้อเพิ่มเข้ามาเยอะเหมือนกันนะสำหรับ เอเอชครับ
อืม ครับ
อ่าอ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
ตัวนี้นี่คนเชียร์เยอะเลยอ่า ไอ วี แอล ครับ
ไอ วี แอล ไอ วี แอล ใช่ไหม ครับ ไอ วี แอล จริงๆก็พักมานานนะพี่นิก
อือฮึ
โซนไหนเดี๋ยวขอดู time frame week นี่ครับเพื่อนๆนี่แต่พักก็ว่าถ้าดู time frame week ไม่ได้พักลึกนะ พักมาจากโซนแต่แล้วห้าสิบสองบาทเนี่ยโซนนี้
ครับ
ห้าสิบสองบาทแล้วพักมาพักมาเหลือแค่สามสิบเจ็ดบาทก็ออก ก็ก็ลงมา sell มาใช้ได้แล้วนะ ราคาลงมาเยอะแล้วนะ
อืม
แต่ในราคาที่ลงเยอะน่าสนใจนี้พี่นิกมี divergence ให้เห็นแล้ว
ครับ อือฮึ
เกิด divergence ให้เห็น ชุดนี้กระจุกนี้เทขายดูเหมือนจะแรงหน่อยนะ แต่ว่าพอเริ่มมี divergence ราคาเริ่มเด้งกลับขึ้น แล้วก็เป็นการเด้งไป test ที่ อี เอ็ม เอ สิบ
สิบ
test เสร็จก็พักลงมานิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขอดูนิดว่าพักแบบเนี้ย พักเป็นยก low ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พักตรงไหนนะครับ เพราะมันมีนัยยะในการพักครับพี่นิก
อือฮึ
อืมขอดูว่าใช่ อี เอ็ม เอ ห้าไหมในการพักนะครับ อ่าใช่ด้วย พัก อี เอ็ม เอ ห้า นะครับ
ครับ
จากเดิมที่โหน อี เอ็ม เอ ห้า เด้งแล้วมาพัก อี เอ็ม เอ ห้า มี Divergence แล้วพัก อี เอ็ม เอ ห้า แบบนี้ สวยครับ มีสิทธิ์ไปต่อ แล้วก็ถ้าแบบนี้มันมาจาก low มี Divergence ด้วยนะครับ อยู่ใกล้ๆ low มากเลย แถวๆ สามสิบหกจุดห้า ประมาณนี้ครับ
อืม
ใกล้มาก ต้องบอก อาร์ อาร์ คุ้มแบบนี้มี Divergence ด้วยเอ่อ stop loss ไม่ลึกด้วย น่าสนใจ น่าวางแผนเทรดได้ตัวนี้ครับสำหรับตัวนี้ครับ ไอ วี แอล เหมาะถือกลางถือยาวได้ตัวนี้ครับ
มาจากโซนล่าง
ช่วงนั้น มาจากโซนล่างด้วย ตอนนั้นมีข่าว จะไปซื้ออะไร พี ที แอลใช่ไหม
พีทีแอล ครับ
เออกองทุนกองทุนก็ไปดัก พี ที แอล กันเต็ม <laughs> ตอนนั้น ดักเสร็จ
ตายเรียบ
มาเลยโดนดัดหลังผลประกอบการน่าผิดหวังรูดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวนะครับ ก็มาดูว่า ไอ วี แอล จะซื้อไหม ผมมองว่ามีโอกาสที่จะตามมาเก็บนะ เพราะว่า พี ที แอล ในพื้นฐานเขาดี เพิ่งมาผลประกอบการแย่คิวเดียว
อืม
แล้วก็มีเรื่องของอะไรอะสัดส่วนโครงสร้างงบการเงินเขาก็ดี ที่ไอวี
ครับ
แอล จะเก็บ พี ที แอล ตอนนี้นะ อาจจะเก็บของถูกมีสิทธิ์เก็บตอนนี้นะ
อืมก็คล้ายๆกับ
แต่ว่า
ที่สบายไปไล่ซื้อซิงเกอร์
เออใช่มีสิทธิ์คล้ายแต่ว่าถ้า ไอ วี แอล มันเขาเขาตอนนั้นมีข่าวที่เขาไม่ปฏิเสธเหมือนมติยังไม่ออกใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่ปฏิเสธก็คือถ้าซื้อเขาไม่ได้ซื้อแบบบนกระดานนะก็จะซื้อแบบชนิดว่าเจรจาจากผู้ถือหุ้นใหญ่กันเลย
อืมซื้อนอกกระดาน
เออซื้อซื้อเสร็จจะซื้อแบบมีนัยยะซื้อซื้อแบบเทคโอเวอร์นะ
อืม
อ่านะครับแต่ตอนนี้ตัวสัญญาณของ ไอ วี แอล ต้องบอกว่าสัญญาณมาสวยนะ
ครับ
แล้วแนวต้านครับแนวต้านมองไว้ที่ lower high นะครับประมาณโซนแถวๆสามสิบเก้าบาทตรงนี้แนวต้านครับสำหรับไอ
อืม
วี แอล ครับ
ครับ
อ่าอ่ะหมดยังครับ
โอเคหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับก็มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆใช่ไหมมีคุณนุจรีนะครับ
อ่าครับ
อ่าบอกขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับเช่นกันครับคุณนุจรีคนนี้เป็น
อืม
อ่า เอฟ ซี ที่น่ารักมากติดตามเป็นกำลังใจกันตลอดมาเลยครับ
อ่าครับ แล้วก็มีคนขอซูเปอร์มานะฮะพื้นฐานซูเปอร์ครับ
ซุปเปอร์นะครับ อ๋อขอดูพื้นฐานซุปเปอร์ด้วยนะทำไมวิ่งลงไม่มีโงหัวขึ้นเลยครับ
ใช่
<laughs> โอเค
<laughs>
เอาเดี๋ยวขอเวลาวันสองวันนะครับซุปเปอร์เดี๋ยวเจาะพื้นฐานให้นะครับเพราะว่ามีข้อมูลเยอะพอสมควรที่ต้องมาดูเวลามันลงแบบไม่มีอะไรเลย
อืม
ก่อนไปเจาะพื้นฐานงั้นแถมท้ายดูกราฟซุปเปอร์นิดนึงมา
อ่ะซูเปอร์อีกตัวแล้วกันครับ
เออนะดูสิไม่ได้เคยดูมานานตอนนี้พื้นลงเป็นไงบ้าง
โอ้โห
ก็คือ <laughs> เออดูแบบยังไม่เห็นอนาคตจริงๆเลยเว้ยลงลงแบบไม่มี
<laughs>
divergence นะพี่นิก
โอ้โห
คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Time Frame Day เขามี divergence อยู่รอบหนึ่งแล้วนะ
รอบหนึ่งแต่ว่าไม่ไม่ success เท่าไหร่
แต่ว่าชน อี เอ็มเอ แปดเก้าแล้วไม่ผ่านแล้วก็ลงต่อชุดหนึ่งล่าสุดเนี่ยทำเป็นเกือบเกือบจะทำเป็นโซนทรงเหมือน Morning Star
ครับ
แต่ว่ามาชนพักอยู่ตรง อี เอ็ม เอ สิบก็
อี เอ็ม เอ ห้าอาจารย์ตอนนี้ห้าอยู่ครับ
ตอนนี้ห้า เอา อี เอ็ม เอ ห้ามาพัก อี เอ็ม เอ ห้าด้วยเพราะยังไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าก็ยังยังยังไม่ยังไม่มานะยังไม่มาต้องรอเขาทะลุอย่างน้อยสักยืนเหนือ
ครับ
อี เอ็ม เอ สิบขึ้นมาให้ได้ก่อนนะ
อืม
ค่อยมาดูกันอีกทีว่ามีโอกาสกลับตัวอย่างส่วนพื้นฐานว่าทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะขอเวลาอาจจะเป็นวันวันสองวันวันอาทิตย์เนี่ยดูนะจะมีเวลาจะเจาะซุปเปอร์มาดูกันนะครับของคุณอะไรนะ
อ่ะ ครับ โอ้อ่ะผมก็อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันอาจารย์
เออนิธิพลอะไรสักอย่างมั้งใช่ไหมสองห้าหนึ่งหกนะครับโอเคครับก็ขอบคุณที่เม้นต์มานะครับเดี๋ยวอาจจะเวลาทำให้สำหรับซูเปอร์ซูเปอร์ตัวนี้เป็นขวัญใจสายซิ่งมาก่อนนะพี่นิกใช่ไหม
ครับ อ๋อใช่ครับ
เออหุ้นเล็กสายซิ่งมาก่อนรอบนี้รูดมาเพราะอะไรแล้วเป็นการรูดที่คือนอกจากสัญญาณ divergence ไม่มามันมันสอดคล้อง Dow Theory พี่นิกดู volume ดิ <laughs> volume เทขายไปไง
<laughs> โอ้ย
peak ขึ้น peak ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เออมันยังไม่ใช่โซนจะเก็บของนะสำหรับซูเปอร์ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณนะครับถ้าโดยเทคนิคยังไม่ใช่โซนเก็บของส่วนพื้นฐานไปดูอีกทีว่าเขาเจออะไรแล้วจะหมดหรือยังนะครับอ่ะ
อืม อ่า
นี่คือสำหรับวันศุกร์นี้นะครับ
ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้อยากจะสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษอยากให้พวกเราดูหุ้นตัวไหนก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยจะมาตอบในคลิปถัดๆไปนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจกันมา ศุกร์นี้ไม่สุขเท่าไหร่
<chuckles>
<laughs> สุขที่ไม่สีฟ้าสุขที่สีแดงนะครับ
ก็ อ่ะครับก็
ครับ
อย่าลืมอ่ากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับ
ครับถ้าจะเลี้ยงกาแฟก็กดปุ่มซุป Super Thanks ข้างล่างนะครับ
ได้ครับ
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ